สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีกรกฎ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาประจำเดือนมีนาคม ปี 2566 ของคนลัคนาราศีกรกฎนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีกรกฎเดือนมีนาคมนี้ เป็นเดือนที่โชคลาภความสำเร็จดีนะคะ คิดงานได้งาน คิดเงินได้เงิน มีโอกาสได้งานใหญ่ มีโอกาสลุ้นเงินก้อน เป็นเดือนที่ดวงผู้อุปถัมภ์ดีมาก มีผู้ใหญ่เจ้านายให้การสนับสนุน ญาติผู้ใหญ่ญาติมิตรคนใกล้ชิดก็ให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุน ช่วยให้มีโชคลาภมีโอกาสที่ดีทางการงานการเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นก็ขอให้หมั่นติดต่อสานสัมพันธ์กับลูกค้าคู่ค้า ทั้งเก่าใหม่ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือ เน้นการโฆษณา เน้นการตลาด เน้นการคุยงานขายงานให้มากเข้าไว้ จะมีโอกาสรับทรัพย์รัวๆค่ะ เดือนมีนาคมนี้มีดาวใหญ่ย้ายราศี2ดวงนะคะ คือดาวเสาร์และดาวมฤตยู ย้ายราศีใกล้ๆกันเลย คือวันที่1และวันที่8มีนาคม ในวันที่1มีนาคม ดาวเสาร์ย้ายออกจากภพปัตตนิ ไม่เข้าเกณฑ์พินทุบาทอีกแล้ว ชีวิตของคนราศีกรกฎก็เบาไปหลายส่วน อุปสรรคปัญหาเรื่องที่คิดไม่ตกก็เบาลงไปมาก ส่วนดาวมฤตยูรอบนี้ย้ายเข้าภพลาภะก็จะมาสร้างโชคลาภและจุดพลิกผันให้กับคนราศีกรกฎด้วย บางครั้งก็จะออกแนวทุกขลาภ บางครั้งก็อาจจะมีลาภจากทุกข์ สามารถเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสได้ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงก็ตามไปฟังกันได้ที่คลิปดาวเสาร์ย้ายนะคะ แพนแปะลิงก์ไว้ให้ด้านบนแล้ว สำหรับเดือนมีนาคมนี้ช่วงครึ่งเดือนแรก ดาวศุกร์เจ้าเรือนลาภะได้ตำแหน่งมหาอุดในภพสุภะรวมราศีกับดาวพฤหัสเจ้าของบ้านที่ได้ตำแหน่งเกษตรทำให้เป็นช่วงที่โชคลาภดี การงานดี มีโอกาสได้งานใหญ่โครงการใหญ่ มีโอกาสดีในการริเริ่มงานใหม่โครงการใหม่ มีโอกาสดีในการลงทุน มีโอกาสให้ทำกำไรก้อนใหญ่ เป็นช่วงที่การงานก้าวหน้า ชื่อเสียงดีความสำเร็จดี มีกำไรเป็นกอบเป็นกำ มีโอกาสดีจากบ้านที่ดินที่อยู่อาศัย สมบัติเก่าเก็บ ของมีค่าที่มีอยู่ในมือ สามารถเอามาทำกำไร ทำหน้าร้าน ทำเป็นสถานที่ทำเงินได้ แล้วก็ยังมีโชคจากงานเก่า โครงการเก่า จะลองเอางานเก่า โครงการเก่ากลับมาทำใหม่ มาปรับโฉมใหม่ หรือเอาของเก่า ของโบราณ ของที่มีคุณค่าทางศิลปวัฒนธรรมมาปรับใช้ ก็จะช่วยเรียกเงินเรียกทองให้ได้ด้วยเหมือนกัน โดยเฉพาะช่วงวันที่ 11 ถึง 15 มีนาคม เป็นช่วงที่เฮงที่สุดของเดือนนะคะ มีโอกาสได้งานใหญ่ มีโอกาสได้กำไรก้อนใหญ่เข้ามา ดาวพุธ ดาวคู่ธาตุของดาวศุกร์ย้ายเข้าอยู่ในภพสุภะ ดาวคู่ธาตุน้ำในราศีมีนธาตุน้ำ เข้าเกณฑ์อสีติรวมธาตุ เป็นการรวมตัวของดาวที่เข้มแข็งมาก ลงแข่งที่ไหน ก็เอาชนะได้ทุกสนาม ขอให้เร่งมือทำงานให้เต็มที่ จะมีผลสำเร็จ มีผลตอบแทนที่ดี สิ่งที่คิด สิ่งที่หวัง สิ่งที่ตั้งใจ มีโอกาสสำเร็จได้เป็นอย่างดีค่ะ งานที่เกี่ยวข้องกับการเงิน ธุรกรรมการเงิน มีแนวโน้มที่ดีมากนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ ใครที่มีธุระปะปังทางการเงิน จะเก็บเงินวางบิลอะไรก็ทำให้เสร็จในช่วงครึ่งเดือนแรกจะราบรื่นกว่านะคะ ครึ่งเดือนหลังพระอาทิตย์ย้ายออกจากภพมรณะเข้ามาอยู่ในภพสุภะที่เป็นภพของความเจริญรุ่งเรือง เป็นภพของโชคลาภความสำเร็จ รวมราศีกับดาวพุธและดาวพฤหัสดาวคู่มิตร ก็ทำให้คนราศีกรกฎมีโชคลาภความสำเร็จที่ดี และดวงผู้ประถมก็ดีมากตั้งแต่ต้นเดือนยันปลายเดือน ช่วยให้การงานก้าวหน้า มีชื่อเสียง มีผลสำเร็จที่ดี มีโอกาสดีทางการงาน การเงิน มีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรเข้ามาอยู่เรื่อยๆ มีผู้ใหญ่เจ้านายคอยให้ความช่วยเหลือ คอยสนับสนุน ญาติมิตรคนใกล้ชิดแนะนำการงาน แนะนำโอกาสที่ดีทางการเงินเข้ามาให้ มีโอกาสดีจากการเจรจาค้าขาย ทำสัญญาทำข้อตกลง จะไปติดต่อการงานกับใครที่ไหนก็มีผลสำเร็จ มีผลตอบแทนที่ดีนะคะ เป็นช่วงที่คิดงานได้งาน คิดเงินได้เงิน เพียงแต่ครึ่งเดือนหลังนี้ก็ขอให้ระวังมากสักหน่อย ตั้งสติให้ดี ใช้คุณธรรมนำชีวิต เพราะครึ่งเดือนหลังนี้ดาวศุกร์ย้ายมารับตำแหน่งประในภพกัมมะ ร่วมราศีกับดาวราหู และคู่ดาวศุกร์กับดาวราหู จัดเป็นคู่ลุ่มหลงมัวเมานะคะ มาอยู่ในภพกัมมะที่เป็นภพสำคัญภพหนึ่งของดวงชะตา มีผลกับการทำงานและการดำเนินชีวิต ดังนั้นครึ่งเดือนหลังนี้ ขอให้บริหารการเงินบริหารความเสี่ยงให้ดี ไม่ใจอ่อนในเรื่องของการงานการเงิน ไม่ตามใจตัวเองมากจนเกินไป ไม่ตามใจตัวเองในเรื่องที่ไม่ถูกไม่ควร ไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ระวังจะตัดสินใจผิดพลาด การงานเสียหายเพราะเพศตรงข้าม ระวังเรื่องของการใช้เงินผิดประเภทด้วย แล้วก็ขอให้ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ หลีกเลี่ยงที่เปลี่ยว ที่ระโหฐาน ที่ปิดมิดชิด หลีกเลี่ยงอบายมุขของมึนเมาสถานที่โคจร งดเที่ยวกลางคืน งดปาร์ตี้ไปก่อนเลยก็จะดีมาก ระวังจะเสียเงิน เสียหาย เสียชื่อเสียงเพราะเพศตรงข้าม ระวังจะมีคนมาหลอกลวงความรัก หลอกลวงเงินทอง ชักชวนไปในทางเสื่อมเสีย นอกลู่นอกทาง โดยเฉพาะในเรื่องชู้สาว ขอให้ระวังไว้ให้มากๆ เดือนมีนาคมนี้มีโอกาสดีเข้ามาเยอะมากนะคะ ขอให้วางแผนให้ดี ทำงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ เน้นความรอบคอบ หวังผลระยะยาวเอาไว้ก่อน ลุยงานให้เต็มที่ แล้วสิ่งที่คิด สิ่งที่หวัง สิ่งที่ตั้งใจ จะตามมาเองค่ะ ที่สำคัญเลยก็คืออย่าลืมดูแลตัวเองให้ดีๆด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงิน สำหรับคนราศีกรกฎเดือนมีนาคมนี้เป็นเดือนที่ดวงการเงินดีมากนะคะ รายได้ดีกำไรดี แต่ก็เป็นเดือนที่ขอให้ใจแข็งในเรื่องของการเงินสักหน่อย บริหารการเงินบริหารความเสี่ยงให้ดี ไม่อย่างนั้นอาจจะเสียเงินเสียทองโดยใช้เหตุได้ เดือนมีนาคมนี้ดวงการเงินดีโชคลาภเด่น มีโอกาสดีมากในการสร้างเงินสร้างกำไรตั้งแต่ต้นเดือนยันปลายเดือน เงินทองไหลมา สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังมีผลสำเร็จมีผลตอบแทนที่ดี กำไรดีด้วย มีโอกาสทำกำไรเป็นกอบเป็นกำ มีโอกาสลุ้นเงินก้อน จับอะไรก็เปลี่ยนเป็นเงินเป็นทองได้อย่างไม่ยากเย็นเลย ในเรื่องของรายได้และกำไร ดวงดีอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นเดือนยันปลายเดือนนะคะ ครึ่งเดือนแรกก็มีดาวศุกร์เจ้าเรือนลาภะที่ได้ตำแหน่งมหาอุดมาส่องแสงอยู่ในภพสุภะ ครึ่งเดือนหลังก็มีพระอาทิตย์เจ้าเรือนการเงิน มาทำหน้าที่แทน เรื่องของกำไรเรื่องของรายได้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยค่ะ ดวงผู้ประทัมภ์ก็ดูดีมาก การงานมีผู้ใหญ่เจ้านายสนับสนุน การเงินแน่นอนว่าย่อมจะต้องดีตามไปด้วย โดยเฉพาะช่วงวันที่ 11-15 มีนาคม จัดเป็นช่วงโปรโมชั่นของเดือน ดาวพุธและดาวศุกร์ดาวคู่ธาตุน้ำ มารวมตัวกันในราศีมีนธาตุน้ำ เข้าเกณฑ์อสีติรวมธาตุ จัดเป็นการรวมตัวของดาวที่เข้มแข็งมาก แล้วก็ยังเสริมทับด้วยดาวพฤหัสเจ้าของบ้าน ทำให้ 5 วันนี้เป็นช่วงที่โชคลาภวาสนาดีมากนะคะ จะติดต่อการงาน จะซื้อขาย ตกลงการงานอะไร ลงมือทำให้เต็มที่ จะมีผลสำเร็จที่ดี มีโอกาสได้งานใหญ่ มีโอกาสจับเงินก้อน ขอแค่ขยันมุ่งมั่นตั้งใจ ขยันคุยงานเสนองานขายงาน ขยันทำการตลาดเข้าไว้ เข้าหาผู้ใหญ่ เข้าหาเจ้านาย ลูกค้าคู่ค้าให้มากเข้าไว้ การงานก็จะมีผลสำเร็จที่ดี มีกำไรที่ดี เงินทองไหลมาเทมาแน่นอนค่ะ แต่ในด้านของรายจ่าย ก็ขอให้ใส่ใจให้มาก บริหารการเงิน บริหารความเสี่ยงให้ดีตั้งแต่ต้นเดือนด้วย ครึ่งเดือนแรกระวังจะมีคนมาแนะนำให้ทำงานผิดพลาด ลงทุนผิดพลาด หรืออาจจะต้องดูแลญาติผู้ใหญ่ใกล้ชิด แล้วก็ไม่ควรจะเซ็นค้ำประกันให้ใครนะคะ ระวังจะมีเรื่องเดือดร้อนมาถึงตัวได้ ช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ขอให้ระวังมากหน่อยทั้งในเรื่องของการงานการเงิน ระวังจะเสียเงินโดยใช่เหตุ และระวังเรื่องของการใช้เงินผิดประเภทกันเอาให้มากด้วย ระวังการงานผิดพลาด ตัดสินใจผิดพลาด เสียเงินเสียหายเพราะเพศตรงข้าม แล้วก็ระวังเรื่องของกิเลส ความโลภ ความหลงเอาไว้บ้าง ระวังพวกแชร์ลูกโซ่ โรแมนต์สแกม พวกมิจฉาชีพทั้งออนไลน์ออฟไลน์เอาไว้ให้มากด้วย หลีกเลี่ยงการไปในสถานที่โคจรที่เปลี่ยวที่ร้าง ระวังจะมีเรื่องเปลืองเนื้อเปลืองตัว ถูกแบล็กเมล์ได้ สำหรับคนราศีกรกฎเดือนมีนาคมนี้ ด้านรายได้และกำไรไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะ แต่ด้านรายจ่ายเนี่ย ขอให้ใช้คุณธรรมนำชีวิต ใจแข็งไว้ก่อน แล้วการเงินของคุณก็จะมีแต่ได้ไม่มีเสียค่ะ ในเรื่องของโชคลาภเดือนมีนาคมนี้ คนราศีกรกฎดวงโชคลาภดวงลาภลอยดูดีตลอดทั้งเดือนนะคะ ช่วงอาทิตย์แรกของเดือน ดาวอังคาร ดาวการงานลอยอยู่ในภพลาภะทำให้ช่วงอาทิตย์แรก โชคลาภจะมาจากการงานมาจากความขยันเป็นหลัก ยิ่งขยันมากก็จะยิ่งมีโชคลาภมีโอกาสที่ดีทางการงานการเงินเข้ามามากขึ้น แต่หลังจากวันที่ 8 มีนาคม ดาวมฤตยูย้ายกลับเข้าภพลาภะดวงโชคลาภและดวงลาภลอย ก็จะมีจุดเปลี่ยน มีโอกาสได้อะไรเข้ามาแบบฟลุกๆมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน ก็อาจจะมีเรื่องมาให้ตกอกตกใจนำมาก่อน มีอาการของทุกขลาภหรือลาภจากทุกข์เข้ามาบ้างเป็นครั้งเป็นคราว เดือนมีนาคมนี้ โชคในด้านการงานการเงินดีมากนะคะ มีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรเป็นกอบเป็นกำอีกด้วย มีโอกาสดีจากบ้านที่ดินอสังหา หรือสมบัติเก่าเก็บที่มีอยู่ในมือ ดวงลาภลอยก็ดูดีดูน่าลุ้นมาก แต่เดือนนี้มีคู่ดาวศุกร์และดาวราหู ดาวคู่ลุ่มหลงมาอยู่ในภพกัมมะ ซึ่งเป็นภพที่สำคัญต่อการดำเนินชีวิตค่อนข้างมาก และดาวศุกร์เองก็ได้ตำแหน่งปราที่แปลว่าบั่นทอนในราศีเมษ จะทำให้ตัดสินใจผิดพลาดได้ง่าย ดังนั้นในเรื่องของการเสี่ยงโชค อย่าทุ่มมากเกินไปนะคะ ระวังจะเสียมากกว่าได้ เอาแค่พอหอมปากหอมคอ เพื่อความสนุกสนานดีกว่า ได้มาแล้วอย่าลืมแบ่งไปทำบุญ สร้างทานบารมีกันด้วย โชคลาภจะได้ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพและเรื่องที่ต้องระวัง ตลอดทั้งเดือนนี้ก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากรถราการเดินทาง ของมีคม อุบัติเหตุจากไฟ ไฟฟ้า ความร้อน ไฟไหม้ น้ำร้อนลวกกันเอาไว้บ้าง ช่วงครึ่งเดือนแรกก็ขอให้ระวังโรคจากความเครียด ความวิตกกังวลกันเอาไว้บ้าง ช่วงครึ่งเดือนหลัง ขอให้หลีกเลี่ยงอบายมุขของมึนเมาสถานที่โคจร หลีกเลี่ยงการเมาแล้วขับกันเอาไว้ให้มาก ระวังจะมีโรคภัยไข้เจ็บ มีอุบัติเหตุจากอบายมุขของมึนเมา ระวังจะมีเรื่องทางกฎหมายคดีความ หรือมีเรื่องเดือดร้อนจากเพศตรงข้ามตามมาได้ ก็ขอให้ระวังกันให้ดีด้วย ในเรื่องของความรัก ดาวเสาร์ย้ายออกจากภพปัตตนิไม่ทำมุมเล็งกับลัคนาตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมนะคะ ชีวิตของคนราศีกรกฎก็เดินออกจากเกณฑ์พิทุบาทแล้ว ซึ่งเป็นเกณฑ์ที่ทำให้ชีวิตและความรักมีอุปสรรค แต่ดาวเสาร์ก็ย้ายเข้าไปอยู่ในภพมรณะ ดังนั้นนับจากนี้ดวงความรักของคนราศีกรกฎก็จะมีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่จะต้องใส่ใจด้วยนะคะ สำหรับคนโสด ดวงความรักเดือนนี้แบ่งออกเป็น2ช่วงอย่างชัดเจน ช่วงครึ่งเดือนแรกดวงความรักดูดีดูสดใส มีโอกาสได้เจอคนถูกใจ คนที่ใช่ที่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น ก้าวหน้าขึ้นได้ แต่ถ้าเข้าช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้ว ยังคงโสดอยู่ ก็หันมาเน้นเรื่องของการงานก่อนดีกว่า ชีวิตจะราบรื่นรุ่งเรืองกว่า ช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ก็ขอให้ดูแลตัวเองให้ดีๆด้วยนะคะ ระวังตัวกันให้มาก หลีกเลี่ยงพวกสถานที่เปลี่ยว สถานที่อโคจร อบายมุขของมึนเมา ระวังไว้ก่อนจะดีมากๆเลย ระวังจะถูกหลอกลวงความรัก เสื่อมเสียชื่อเสียงเพราะเพศตรงข้าม ระวังจะตกกระไดพลอยโจร มีคู่ทั้งที่ไม่อยาก หรือกลายเป็นมือที่3โดยที่ไม่รู้ตัวได้ และต่อให้เป็นเรื่องของการงาน ก็พยายามหลีกเลี่ยงการอยู่กับเพศตรงข้าม2ต่อ2ในสถานที่ปิด สถานที่ระโหฐานเอาไว้ด้วย ส่วนคนโสด ช่วงวัดใจยังไม่จบนะคะ ยังต้องคอยดูแลใส่ใจกันต่อไป ครึ่งเดือนแรกก็ขอให้หมั่นเติมความหวานแก่กันให้มากๆ เข้าช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้ว ขอให้นึกถึงความหวานในช่วงครึ่งเดือนแรกเอาไว้ให้มากด้วย ประคับประคองความสัมพันธ์กันให้ดี ระวังเรื่องของข่าวลือข่าวลวง ระวังเรื่องของความหึงหวง จะสร้างความร้าวฉานให้กับชีวิตคู่ได้ ครึ่งเดือนหลังนี้จะไปทำงานที่ไหน ขอให้ระวังเรื่องของเพศตรงข้ามเอาไว้ให้มากด้วย ระวังจะมีเรื่องของมือที่3เข้ามาได้ ยังไงก็ขอให้ระวังตัวกันเอาไว้ให้มากด้วยนะคะ สำหรับคนราศีกรกฎเดือนมีนาคมนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่ง ร่ำรวยเงินทอง ปลอดโรคปลอดภัย มีความสุขกายสบายใจในทุกที่ทุกสถานทุกกาลทุกเมื่อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แพนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงในเดือนต่อๆไป และแพนขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ